เอาเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวมาลองดูกันว่า Bardock ฟ้า LR ตัวฟรีปะทะกับด่าน 50 เฟสเนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้ผมตัดมาช่วงหลังเลยละกัน เพราะว่า ผมรู้ว่าทุกคนอยากดูช่วง late game ว่ามันจะ defense ประมาณไหน รับไม้ตายพวกเบโต้เวต้าไหวไหมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ phase ไดมะกันเลย เพราะว่าตั้งแต่ phase ไดมะเนี่ยจะเริ่มยากที่สุดแล้วนะครับ ไดมะยากสุดแล้วก็เบโต้เวต้าเนี่ยรองลงมา ซึ่งอันนี้ผมต้องย้ายมันออกโลไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันใส่ไม้ตาย 2 รอบติดเลยช่อง 1 กับช่องที่ 2 ผมมองว่า Bardock อ่ะ มัน ต่อให้หลังยิงไปแล้วอ่ะมันก็จะรับไม้ตายใน phase ไดมะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ต้องกด item วิสป้องกันอะไรแบบนั้น นะครับ คือไอ phase ก่อนหน้าเนี้ยที่มันยิงไม้ตายหลักแบบ 5 ล้าน 6 ล้านหรือว่า 10 ล้านอ่ะ Bardock มันยังพอกันได้นะ อันนี้คือต้องย้ำก่อนว่าที่ผมเล่นมาใน run เนี่ย ผมไม่ได้ stack defense ทุก turn นะครับ บางทีมันจะขาดการยิงท่าไม้ตายใหญ่อย่างเงี้ยคิไม่ถึง ผมก็เลยจะเก็บแค่ท่าเล็กพอ มันมีเรื่องของลูกแก้วที่มันจะไหลลงมาด้วยไง ระหว่างเล่นผมก็เกือบแพ้ไปหลายรอบ จริงๆอ่ะแพ้ไปแล้วด้วย อย่างแบบเนี้ยผมก็เก็บท่าไม้ตายใหญ่ไม่ได้นะครับ ต้องทำใจ เพราะว่าจะได้ลิงก์คีเนี่ยต้องเป็นลิงก์อันนี้เลย Shattering the Limit เป็นลิงก์ตัวฟรีที่ มันหาไม่ได้อยู่แล้วกับทีมอะไรแบบนี้นะครับ ที่มันคือทีมตัวกาชาแบบแทบทั้งทีมนะฮะเราก็ไปกันก่อนเลย item กดแล้วใช่ไหมกดแล้วโอเค เผื่อพลาดเผื่อพลาด เพราะว่าจังหวะนี้นี่ผมรู้สึกว่าต้องใช้กันอะ โกคูนาเมกผม defense มันประมาณหลังยิงก็น่าจะ10 ล้านได้แหละ แต่ว่า ก็คิดว่าอาจจะตายอยู่ดี เนื่องจากว่ามันก็ไม่มีการ์ดแล้วนะครับ โดนไดมะฟาดกระบองเข้ามาเนี่ยน่าจะ ผมว่าแตกอะเพราะว่ามันตี 17 ล้านไง มีลด damage 50%ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าเหมือนกัน ก็เลยแบบเอา safe แล้วกันมาไกลขนาดนี้ผมไม่อยากเสี่ยงนะฮะ เพราะต้องบอกว่าผมเล่นตายไปก่อนหน้านั้นแล้วเหมือนกัน ไปตายไม่ใช่เพราะอะไรนะ ตายเพราะ UI มันหลบ ไอ phase UI เขียวอะ มันหลบ3ครั้งเว้ย อย่าให้พูดเลยเดี๋ยวขึ้น <laughs> กูเสียเวลาชีวิตฟรีกับแม่ง โอ้โห พูดแล้วจะขึ้นเลยนะครับดังนั้นมาก็ทำให้ทุกคนได้ดูนี่แหละ ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะไม่ได้อยากมาเล่นอะไรอย่างนี้หรอก มันใช้เวลานานไงเพื่อจะแบบมานั่งหาคำตอบว่าแบบว่า Bardock มันเป็นยังไงกับด่านนี้นะฮะก็เลยได้ผมจัดให้นะครับ ดังนั้นก็มารอดูว่าตอนไปเจอโกเกต้าเบกาโต้เนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหน ผมอันนี้ผมตั้งใจให้มันได้นั่นเลยนะ ตั้งใจให้มันได้ กด Active จากโกเกต้าช่วยด้วยนะ ผมจะเก็บ Active Bardock ไว้ใช้ทีเดียวตอนเจอเบกาโต้เลยเพราะว่ามันแพ้สีเบกาโต้ ถ้าเราเก็บ Active ไว้ใช้กับเบกาโต้เนี่ยอย่างน้อย Bardock ก็จะ ทะลวงแน่นอนครับ defense ทะลุขีดจำกัด พร้อมรับไม้ตายต่อให้แพ้สีก็ตามเบกาต้าเคาน์เตอร์สวยนะฮะ159 ล้าน คูณไปอีก เตะไปเกือบครึ่งหลอด ต้องแบบนั้น อ่ะ Bardock ของเรานะครับ31 ล้านฮะ ผมรู้สึกว่าผมเล่น Bardock แล้วผม stack damage บ่อยมากเหมือนกันนะ มันก็ดีแหละจะได้แบบยิง active แรงขึ้น แต่แม่งดูดิ แม่งเบิ้ลธรรมดา2รอบอะ บอก stack บ่อย stack บ่อยมันไม่บ่อยเลยไง แล้วก็เก็บลูกแก้วเข้าไปครับป๊าบ มี item กันก็น่าจะไม่เป็นไรแล้ว19 ล้านลด damage พร้อมรับนะครับ จัดไปหลอด Dokkan ใกล้มาด้วยนะเนี่ย เอาเรื่องนะแบบนี้หลอด Dokkan เรามาด้วยนะครับ ก็จัดไปฮะ น่าจะไปถึง phase เบโต้ได้อยู่ไอหลอด Dokkan เนี่ย หรือไม่ก็อาจจะไม่ทัน ไม่ทันคือแม่งหลอด Dokkan เด้งมาก่อนได้เคาน์เตอร์สวยนะครับ ตอนนี้คือ item ผมหมดแล้ว ไม่เหลือทั้งป้องกันกับเพิ่ม damage เลยนะต้องมานั่งดูว่าไอ้ที่เราเล่นอยู่ตอนเนี้ยพลังดิบๆเนี่ยมันจะพอเพียงหรือเปล่า จัดไปเคาน์เตอร์ไปก่อนอัดหน้า โบ๊ะ อู้แต่ก็แรงอยู่นะได้ไปหลอดหนึ่งเลย <laughs> เตะได้หนึ่งหลอดเพียวๆนี่แบบว่า ก็ถือว่า ระดับหนึ่งอะนะเคาน์เตอร์ดักหน้าได้เป็นหนึ่งหลอดเพียวๆนะครับเวอร์มากพลังแห่งการเคาน์เตอร์ของพี่ลิงสี่เรา อย่างว่าแหละการเคาน์เตอร์ของเกมเนี่ยมันเป็นตัวคูณเนี่ยมันคูณ damage จากตัวเลขที่มันโชว์นะก็คือเมื่อกี้มันโชว์มา160ล้าน damage ตรง damage counter แต่ว่ามันก็จะคูณ damage อีกตอนมันเคาน์เตอร์จริง รู้สึกว่าเคาน์เตอร์โกเกต้า4นี่ คูณ3มั้ง เพิ่ม ATK 300% หลังจากเคาน์เตอร์ไปอย่างเงี้ยก็จะตีแรงมากๆเข้าไปหลอดนึงเลย กลับมานะครับ Bardock ของเรา defense ตั้งต้น3ล้าน3นะครับเดี๋ยวเราจะกด Active โกเกต้าไปก่อนตามแผนของเราเลยแบบนี้ใส่เข้าไปครับ โบะเข้าให้ น่าจะหลอดบวก1หลอด up ยัดไป สวยฮะโอ้โหอย่างแรง <laughs> defense ตั้งต้น5ล้าน1นะฮะมี buff จากโกเกต้า10 ปีหลังจากกด Active ได้เห็นดีกันฮะไป ถึงเวลาที่กูรอคอยแล้วไปดูกัน
今こそ呪われた未来を変えてみせる。
โอ้โหยิงแรงอยู่นะน่ะยิงแรงนะ ได้ไปตั้งหลายได้ไปหลอดหนึ่งของด่านนี้แรงนะเว้ย อย่างที่ว่าแหละพอมัน stack damage แล้วมันยิง active ได้เนี่ย damage มันแรงมากนะครับใส่เข้าไป99ล้านเลยทีเดียวแล้วติดคีด้วย defense กลายเป็น31ล้าน เนี่ยถึงบอกว่าถ้ามีโกเกต้า10 ปีมันช่วย buff อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันก็จะไปแบบหลัก40ล้านก็น่าจะถึง ผมว่าถึง เพราะว่าต้า10 ปีมัน buff มหาศาลมากเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่กับการที่ว่า balance ทีมให้มันแบบว่า พลังมันเท่าๆกันนะเล่นอย่างนี้ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าผมนึกแผนได้ออกแล้วว่าเราลอง เรารีใหม่ได้นี่ เราลองแบบนี้เราก็เห็นแล้วไงว่า defense เท่าไหร่ ทีนี้เราเห็นแล้วไงจะได้ไม่ต้องไปนั่งเล่นใหม่เพราะเราเห็นตรงนี้ไปแล้วทีนี้ผมว่าเรารีเกมดีกว่าเรากลับไปเล่นแผนเดิมนะมันยังไงกันแน่ คือผมอยากเอามันไปใช้กับเบโต้เนี่ยแหละ มันจะได้รับมือได้แน่ๆเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่เก็บ active ไปใช้กับเบโต้อะ ต่อให้มันมี sup จากเวต้า10 ปีอะ defense มันจะตั้งต้นประมาณ5ล้านแล้วหลังยิงมันก็จะแบบ defense มันเยอะนะแต่มันแพ้สีกับเบโต้แล้วมันก็จะโดนไม้ตายตายได้อยู่ดี ไอเบโต้เนี่ยมันชอบยิงไม้ตายแจกจ่ายตัวละครทั้ง turn อยู่แล้วด้วยไง ผมคิดว่า defense Bardock อ่ะมันแตะหลัก10กว่าล้าน20ล้านได้นะแต่มันยังไม่เพียงพอในการรับไม้ตาย24ล้านของเบโต้เลยมั้งคิดว่า เพราะว่าการแพ้สีกับไอเลข damage หลัก20ล้านเนี่ย มันแตกต่างจากหลักแสนเยอะนะ เลือดเรามันแค่8 แสนไง แค่เราแพ้สีกับ damage ห่างกันแค่ล้านเดียวเนี่ยแม่งก็แบบส่งผลต่อความตายเราแล้วนะครับก็เลยคิดว่า active เนี่ยเก็บไว้ใช้กับเบโต้ยังไงก็แบบอมตะแน่นอนสำหรับ Bardock ของเรา อย่างน้อยเราก็รู้ไปแล้วแหละครับว่า defense Bardock หลังยิงมันก็แตะนั่นแหละแตะหลัก30ล้านได้หลังยิงนี่คือรวมทุกอย่างนะถ้าไม่รวม active ก็น่าจะประมาณ ผมว่า นั่นแหละแถวๆ20ล้านอะคิดว่านะ อาจจะไม่ถึง20ล้านมันไกลไปปะวะน่าจะประมาณ10กว่าล้านอะหลังยิงนะครับ เพราะว่าหลังกด Active ไปแล้วตั้งต้นก่อนที่จะกด Active อะมัน5ล้านตั้งต้นไง หลังยิงก็10ล้านแน่ๆแล้วแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะติดเบิ้ลไม้ตายบ่อยหรือเปล่าถ้าเบิ้ลไม้ตายบ่อยก็จะเด้ง defense 50% ก็จะเยอะหน่อยนะครับแล้วแต่จังหวะ damage Bardock นะครับ อยู่ที่59ล้านโอ้โหเลขโกคูเลยว่ะ เลขลูกชายเลยอันนี้แต่ไม่คินะฮะแต่ว่ามีตีเข้าสีจาก buff เวกต้าอยู่ติดเบิ้ล40ล้านสวยครับ จะได้ตีแรงขึ้น หลังจากต่อจากนี้ไปแล้วก็เบิ้ลธรรมดาอีกรอบหนึ่งสวยงามครับผม ตามสไตล์ตามสูตรนะฮะคลาสสิก โดนเตะก็ไม่เข้าอยู่แล้วเพราะเรามีวิสกันนะแต่ว่าไม่มีวิสกันก็กันได้เพราะว่า defense มัน10ล้านกว่าสบายๆแล้วลด damage 30% ด้วย โอเคประมาณนี้ โอเคครับ มาครับโกคู4ยิงเข้าไปขอให้รอดนะลูกขอให้รอด โกคู4ขอให้รอดนะลูกนะ ถ้านายรอดได้จะเจ๋งมากเลยมันจะจบแล้ว showcase คลิปนี้มันจะ complete ทุกอย่าง ต่อให้เราเห็นจากหลังยิง active ไปแล้วแต่ว่าผมอยากเห็นตอน turn สุดท้ายจริงๆของด่านเนี้ยนะโดนเตะธรรมดาเท่าไหร่ โอเคไม่เข้าสวยครับผม perfect ฮะแบบนั้นแหละ ตรงแผนเป๊ะๆเลยทีเดียวเอาละ ทีนี้ก็ให้7ปีลุยโลดครับ 7 ปีกด Active ไปเลย ติดไวๆไปไวๆแบบนี้ชวบ ปาเขาให้ มันไม่ใส่ไม้ตายอัดหน้านะ โอ้โหตี <laughs> ตอนแรกเลือด3หลอดไม่ใช่เหรอ ตอนแรกมันเลือด3หลอดนั่นน่ะ ไอ้เชี่ยปา Soul Punisher หาย3หลอดเลยเหรอ แล้ว damage จริงมันเท่าไหร่วะนั่นน่ะ เมื่อกี้นี่ใจหายเลยแรงเกินถึงขั้นแบบกูแม่งใจหายทันที มาครับผม โอ้โห ไม้ตาย2ช่องดักหน้าฮะ คุณพ่อ Bardock ถึงเวลาโชว์แล้วไป จัดมา น่าจะถึกกว่าเดิมเพราะเราได้ stack defense เพิ่มเติมไปจากครั้งก่อนเนาะ ได้ยิง defense เพิ่มเติมไปรอบหนึ่งด้วย stack defense จากท่าใหญ่ ตามด้วย active Bardock ต่อกันเลยครับ ผมจะไม่ให้โกเอต้าแทงด้วย ผมจะให้ Bardock แทงคนเดียวก็พอแล้ว ไป เปลี่ยนแปลงทุกอย่างกันเถอะ
呪われた未来を変えてみせる。
โอ้โห ยังคงแรงเช่นเคยนะครับ ตีแรงมาก active แม่งเนี่ย ไอ้เหี้ย active มันแรงจัดเลยอะ31 ล้านเท่าเดิมให้มันเท่าเดิมวะ ลิงก์ไม่ดีเหรอ มันควรจะ defense เยอะกว่านี้ป่ะ หรือมันเยอะกว่าเดิมวะ ผมไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง มันต่างกันหลักแสนป่ะเนี่ย เพราะเรายิงท่าใหญ่ไปก่อนแล้วไง ไอ้รอบก่อนนั้นอะไอ้ตอนที่เราสู้กับโกเอต้าแล้วกด active ดูก่อนรีเกมอะเราไม่ได้ stack defense เพิ่มหลังจากนั้นไง แต่ก็ประมาณนี้แหละ defense 31 ล้านก็มาดิครับ ต้องกลัวหรือเปล่า ให้โกเอต้า4เคาน์เตอร์ไม้ตายไปแบบนี้ ไปเลย Bardock เก็บ 18 คีเหมือนเดิม <laughs> ยังคงเป็นตัวละครที่ว่าเก็บท่าใหญ่ 24 คียากมากครับ โอเค ตรงนี้เหมือนว่าโกเอต้า4เรานี่เก็บท่าใหญ่ได้เลย ไม่เป็นไร เพราะว่า damage ไม้ตายมันอยู่ด้านหลังเลย น่าจะตัด action ไม่ถึง ตามด้วยโกเอต้าก็เก็บบอลลุงเหมือนเดิมแบบนี้ โอเคครับ มาฮะ 30 ล้าน defense จะรับไม้ตายเบโต้ไหวไหม มาลองดูกันครับ อย่างน้อยเบโต้ยิงไม้ตายแล้วไม่ได้เพิ่ม damage ไง มันก็รับได้อยู่แหละ เพราะว่า damage ไม้ตายเบโต้มัน 24 ล้านอะแต่ว่าเรา defense 30 ล้านไม่พอมีลด damage 30% ติดตัวครับ มันจะเข้าได้ยังไง ก็ใส่มาสิวะ เนี่ยแหละ เก็บไว้รอเคาน์เตอร์กับ phase นี้ยังไงก็รอดครับ ผมมั่นใจว่ายืดอกรับแบบชิวๆครับผม แพ้สีแล้วไง หลัก10หลักร้อยทั้งนั้นฮะ 49 ล้าน น่าจะเก็บไม่คิไม่เยอะแหละ ถ้าเก็บคีเยอะก็จะแรงกว่านี้ ติดเบิ้ลนะครับ ไป 39 ล้านประมาณนี้แหละ คือเลข damage มันอาจจะไม่ได้เวอร์มาก ก็อารมณ์แบบคล้ายกับโกคูนาเมกเลยครับ ประมาณเดียวกันเลย โกนาเมกก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าโกนาเมกจะ stack ไวกว่า เพราะว่ามันเป็นตัวกาชาเนาะท่าเล็กก็ defense 50% เหมือนกัน ท่าใหญ่ก็ ATK Defense 50% ไปหมดครับพร้อมกันโกคูนาเมกเนี่ย stack ได้รัวและเร็วกว่าอยู่แล้ว เพราะมันมีเบิ้ลที่การันตีบ่อยกว่าแต่ Bardock มัน ผมว่าถ้า Bardock เขาเบิ้ลบ่อยกว่านี้ได้อะมันก็จะโกงกว่านี้นะแต่ว่าตัวของ Bardock เอง late game มันไม่ได้เบิ้ลบ่อยครับหลังๆมันไม่ได้เบิ้ลเวอร์ขนาดนั้นมันก็เลยจะไม่ได้เวอร์เท่ากับโกคูนาเมกแต่แค่เนี้ยก็ตึงแค่ไหนแล้วครับมันคือตัวฟรีแบบ 100% เลย คุณไม่ต้องไปนั่งเปิดกาชาอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะครับมันฟาร์มฟรีๆแต่ว่าสามารถลุยกับด่าน50 เฟสที่ยากสุดในเกมได้เนี่ยก็น่าพอใจแล้วครับ จริงที่ว่าถ้ามันมีอะไรดีกว่านี้ก็จะดีเหมือนกันแต่ว่าแค่นี้ก็โหดแล้วครับผมแม่งหลบธรรมดาไม่เคาน์เตอร์เหรอ โอ้โห อะไรครับหน้า <laughs> หลบธรรมดาให้กูเห็นเฉยเลย นึกว่าเคาน์เตอร์เมื่อกี้ขึ้นหลบขึ้นมาแต่ไม่เคาน์เตอร์นั่นแหละฮะประมาณนี้สำหรับ Bardock ของเราเล่นได้ครับเผื่อใครอยากรู้เล่นได้ไม่ได้เล่นได้จริงนะฮะแต่ว่าข้อควรระวังเนี่ยผมว่าต้องระวังในช่วงการเล่นกลางๆเกมกับต้นเกมอ่ะมันอาจจะขาด damage ได้เพราะ Bardock ต้นเกมไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นแล้วในช่วงกลางเกมอ่ะเลือดศัตรูมันเยอะมากเว้ยไอ้ damage ที่มันอาจจะปิดไม่พอเนี่ย ทำเราแพ้ได้เหมือนกันก็เลยต้องให้เล่นระวังดีๆนะครับอยากสบายใจกว่าแนะนำว่าใส่โกคูนาเมกยังไงโกคูนาเมกก็ดีกว่าครับแต่ Bardock เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ว่าขาดตัวละครนะครับใครตัวละครไม่ครบไม่ full ก็ใส่ Bardock ไปเล่นได้มันอาจจะดูเล่นได้ลำบากกว่าอะไรกว่าแต่ก็กล้ายืนยันแหละครับว่ามันก็เล่นได้ครับไม่ได้แย่เลยเล่นได้แค่แบบนั่นแหละคุณก็ต้องเล่นให้ดีแล้วกันอย่าพลาดอย่าอะไรนะครับเพราะผมก็เคยพลาดแล้ว damage ขาดมาแล้ว นะดังนั้นคลิปนี้ก็ต้องจบลงตรงนี้ถือว่าได้คำตอบนะได้ test ทั้งตอนเจอกับเวต้าแล้วก็เบโต้เลย ได้ใช้สูตรลัดไก่นะครับ <laughs> สูตรเหลี่ยมรีเกมได้เห็นจังหวะ active 2รอบติดตอนเจอโกเกต้าก็1ครั้งเบโต้ก็1ครั้งนะครับ defense ก็นั่นแหละประมาณ31ล้าน ถ้า stack defense มาเยอะกว่านี้ก็จะถึกกว่านี้นะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปไปแล้วครับผมสวัสดีครับ